เดี๋ยวสักครู่นะครับ อายุเยอะไม่ทำเป็นเอ้ยจะเป็นอุปสรรคนิดนึงจะจำตำแหน่งการยืนของตัวเองไม่ค่อยจะได้นะครับ เดี๋ยวต้องรื้อฟื้นความจำสักนิดนึง นักกีฬาพร้อมแล้วยกมือได้เลยนะครับ ทีมนี้ก็เป็นแม่พิมพ์ของชาติทั้งนั้นนะครับ
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยบ่ค่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้ข้านบ่มีไผเกินเรื่องล้อเรื่องเซินเพิ่นบ่ยอมแพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้งานใดกับไปแซมแลมไปแจกไปแถมแดนเซอร์ใจใหญ่ใหญ่บัดเปียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ใหม่ ให้มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน พวกเขาสูงใหญ่ยาวอาลาดคือซีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะฮ่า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 พวกไปก็ห่วงเงาเงาพ่ออยากงอมแล้วค่ะ แล้วเอาผัวไปเถอะ ทั้งเตี้ยทั้งน้อยบอกให้ขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะจะจ้าปันไดก็เมินที่เอาผัวไปเทินให้มันหมดแล้วซ้ำซา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน หัวเขาสูงใหญ่ยาวอาลาดคือซีดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮ่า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 เขาไปของน้องเงาเงาพ่ออยากม่อมเราค่ะ แล้วเอาผัวไปเธอ ทั้งเตี้ยทั้งน้อยบ่ค่อยขี้ลายอีหลีแต่ก่อนแต่กี้เรื่องใดก็ยกให้เพิ่นแต่เดี๋ยวนี้นะกะจ้าบันไดก็เมินสิเอาผัวไปเทินให้มันหมดแนวซ้ำซา เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน เฮ้ยเรียกว่าการงานประสางไปหาตีตะไกนอกบ้านบัดไก่ตัวบ้านผู้จักตี
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาหน่อยครับ ต่อไปนะครับเรียนเชิญนักกีฬานะครับทีม ชมรมแอโรบิกม่วงขาวนะครับ นักกีฬาทีมแอโรบิกชมรมม่วงขาวนะครับของโรงเรียนภาชีสุนทรวิทยานุกูลนะครับ ทำการแสดงในชุดต่อไปนะครับ คณะกรรมการต้องใช้วิจารณญาณขั้นสูงเลยนะครับในการตัดสินนะครับ
เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเทิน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 สิเอาผัวไปเทิน ทั้งเตี้ยทั้งน้อยบ่ค่อยบ่รอบ่ขาวบ่สูงบ่ยาวคือผัวชาวบ้านเพิ่นใส่เวียกใส่งานขี้คร้านบ่มีไผเกินเรื่องล้อเรื่องเซินเพิ่นบ่ยอมแพ้ผู้ใด บ้านเหนือบ้านใต้งานใดกับไปแซมแลมไปแจกไปแถมแดนเซอร์ใจใหญ่ใหญ่บัดเปียกอยู่บ้านเฮ็ดบ่ได้ดังใจสิเอาไปเทินผู้ใหม่ ให้มันใหญ่กว่าเก่า เอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินเอาผัวไปเทินสิเอาผัวไปเท เขาสูงใหญ่ยาวอาลาดคือสิดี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 ขนาดเราใจผู้สาวสิไปนั่งฮะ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 พวกไปของห่วงเงาเงาพอ